สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปดูการประชุมของสมาคมโรงงานน้ำตาลทั้ง3นั่นเองครับว่าจะมีมติและเปิดหีบอ้อยในวันไหนนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับมาดูข้อมูลณวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 จากที่ประชุม 3 สมาคมโรงงานน้ำตาลทรายโดยมีผู้แทนโรงงานน้ำตาลทรายมีการลงมติเสียงส่วนใหญ่กำหนดวันเปิดหีบอ้อยปี 2566/67 คือจะเริ่มเปิดในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปโดยมีเหตุผลสรุปในเบื้องต้นเป็นข้อๆดังต่อไปนี้เลยนะครับข้อที่ 1 ก็คือเพื่อให้อ้อยมีเวลาเติบโตเพิ่มได้น้ำหนักต่อตันต่อไร่มากขึ้นเนื่องจากหลายพื้นที่แหล่งอ้อยก็ยังมีฝนตกอยู่นั่นเองครับ 2 ก็คือเนื่องจากฤดูหนาวปี 2566 มาล่าช้าช่วยให้อ้อยมีเวลาสะสมน้ำตาลค่าความหวานเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ 3 ก็คือปริมาณสต็อกน้ำตาลที่ใช้บริโภคในประเทศมีเพียงพอและการส่งออกยังสามารถทำได้ตามสัญญานั่นเองครับการประกาศเปิดหีบอ้อยของโรงงานน้ำตาลทรายมีระเบียบของสน.เป็นผู้กำหนดและประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับข้อมูล 3 สมาคมโรงงานน้ำตาลทำหนังสือแจ้งสน.เพื่อให้นำเรื่องเสนอกน.เพื่อพิจารณากันต่อไปนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็จะได้เวลาทำการเปิดหีบอ้อยตัดอ้อยเพื่อที่จะส่งเข้าไปสู่โรงงานน้ำตาลนั่นเองครับคืบหน้าจะมีเช่นไรและวันไหนโรงงานอะไรจะเปิดวันไหนนั้นถ้ามีแล้วผมจะเอามาบอกกล่าวแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยทันทีนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของอ้อยประเทศไทยนั่นเองครับ